واحة الإسلام.
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงประสบแด่ท่าน คณะกรรมการมูลนิธิสร้างคนดี คณะครูและนักเรียนโรงเรียนสันติศึกษา มีความยินดีขอเรียนเชิญท่านร่วมเป็นเกียรติและร่วมดื่มน้ำชาการกุศล เนื่องในงานวันเมตตาสันติศึกษาครั้งที่ห้า เพื่อหารายได้ก่อสร้างอาคารเรียนที่ยังไม่แล้วเสร็จ ลานคอนกรีตและกิจการของโรงเรียน ภายในวันเสาร์ที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนสันติศึกษา มูลนิธิสร้างคนดี คลอง สิบเจ็ด ประธานในพิธี ดอกเตอร์เอกรินทร์อยู่บำรุง ประธานจัดงาน ผู้อำนวยการ นายสมบูรณ์สืบสุข ประธานอำนวยการ อาจารย์อับดุลลอฮ์ เปาะซา อย่าลืมมาเจอกันนะคะ
قلوب المؤمنين.
ในบริเวณงานมีการออกร้านจำหน่ายอาหาร มอบทั้งทุนและกำไรให้แก่โรงเรียน และมีสินค้าฮาลาลอื่นๆมากมาย มีกิจกรรมแสดงความสามารถพิเศษจากนักเรียนโรงเรียนสันติศึกษา และบรรยายศาสนธรรมเรื่องพ่อแม่รังแกฉันโดยดอกเตอร์สมิธอีซอ และดอกเตอร์ฮัมบาลีดีเจริญ อย่าลืมมาพบกันนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
في ميدانها يا بلاد الخير عزمك ما يلين، للعروبة سيفها وحصانها، للعروبة سيفها وحصانها. يا ذرى الإيمان يا الركن الحصين، المآذن صوتها قرآنها، ما درت يسراك عن مد اليمين، للشعوب اللي تشيل أحزانها، للشعوب اللي تشيل.